โอมชานติ วันนี้วันที่ 17 เดือนกันยายน ปี 2023 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดาเมื่อวันที่ 13 เดือนธันวาคม ปี 1995 หัวข้อของเมอรีในวันนี้ก็คือจงมาเป็นอิสระจากการพูดไร้สาระและคำพูดที่รบกวนคนอื่นๆ แล้วจงอยู่อย่างประหยัดกับคำพูดของลูก วันนี้เช่นเดียวกับการได้เห็นลูกๆทั้งหลายที่นี่ บับดาดาก็ยังได้เห็นดวงญาณในทั่วทุกทิศทาง ลูกๆจากทั้งสี่ทิศทางทั้งหมดอยู่ใน รูปแบบที่ละเอียดอ่อนเบื้องหน้าบับดาดา บาบากำลังดูชุมนุมสองชั้นทางกายและชุมนุมทาง จิตวิญญาณที่ละเอียดอ่อน ทั้งสองชุมนุมนั้นใหญ่โตและบับดาดาก็ยินดีที่ได้เห็นลูกๆของทั้งสองชุมนุม เพราะบับดาดาเห็นลูกๆทั้งหลายในสองรูปแบบ หนึ่งนั้นก็คือลูกแต่ละคนเป็นบรรพบุรุษของดวงญาณมนุษย์ทั้งหมด ลูกนั้นเป็นรากฐานของต้นไม้ทั้งหมด เพราะต้นไม้ทั้งหมดปรากฏออกมาจากราก และอันที่สอง คนที่แก่กว่าก็ยังถูกเรียกว่าเป็นบรรพบุรุษ ดังนั้นมันคือลูกดวงญาณผู้ที่มีบทบาทอยู่ในตอนต้นๆของโลก และนี่แหละทำไมลูกจึงยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งหมด เพราะสิ่งนี้ลูกนั้นจึงมาเป็นบรรพบุรุษของดวงญาณทั้งหลาย เช่นเดียวกับสิ่งนี้ลูกดวงญาณบรามินนั้นเป็นสิ่งสร้างแรกของพ่อผู้ที่อยู่สูงสุดของที่สูง เพราะฉะนั้นดังเช่นที่พระเจ้านั้นอยู่สูงสุดของที่สูง เช่นกันลูกก็เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งหมด เป็นบรรพบุรุษและดังนั้นพ่อก็ยินดีที่ได้เห็นลูกๆบรรพบุรุษมากมาย ลูกนั้นก็ยังมีความสุขที่ได้รู้ว่าลูกนั้นเป็นบรรพบุรุษ ลูกนั้นคงความศรัทธานี้และความซาบซึ้งนี้ไว้ไหม พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นทำบ้านของลูกให้เป็นวัด โดยการเปลี่ยนแปลงทางโลกให้เป็นอโลกิก แล้วจงมาเป็นภาพลักษณ์ที่ดึงดูด ในขณะที่มีชีวิตอยู่กับครอบครัวของลูกจงสร้างบรรยากาศในบ้านของลูกให้เป็นเช่นที่ไม่มีสิ่งใดๆในโลกอยู่ในนั้น ให้ใครๆผู้ที่เข้ามา ในบ้านมีประสบการณ์ว่าสถานที่นั้นเป็นอโลกิก ไม่ใช่เป็นโลกิก ที่มันไม่ใช่เป็นบ้านธรรมดาแต่เป็นวัด นี่คือรูปแบบทางปฏิบัติของการทำงานรับใช้ด้วยการครองเรือนที่บริสุทธิ์ให้สถานที่และบรรยากาศทำงานรับใช้ดังเช่นที่บรรยากาศของวัดดึงดูดทุกๆคนในหนทางเดียวกันขอให้กลิ่นหอมของความบริสุทธิ์นั้นถูกเอาจากบ้านของลูกไป กลิ่นหอมนั้นจะกระจายออกไปในทุกๆที่โดยอัตโนมัติและก็ดึงดูดทุกๆคนเข้ามาคติพจน์ในวันนี้ให้เพ่งรวมจิตใจและสติปัญญาของลูกด้วยความมุ่งมั่นในการที่จะเผาความอ่อนแอของลูกเพียงเท่านี้แล้วลูกก็จะถูกเรียกว่าเป็นโยคีที่แท้จริงได้ ให้เพ่งรวมจิตใจของลูกและสติปัญญาของลูก